เหมือนรู้จักเคยรู้จักกับแฟนใหม่ของพี่น้ำฝนมาก่อนรู้ไหมว่าเขาแบบว่าเป็นแฟนเก่าของพี่แพทอะไรอย่างนี้
ข่าวมาว่ายังไงบ้างอะครับ
ก็ก่อนหน้านี้พี่อาร์ตบอกว่ารู้จักใช่ไหมรู้จักกับแฟนใหม่ของพี่ฝนแต่เนี้ยมันมีประเด็นมาว่าแฟนใหม่ของพี่ฝนตอนนี้ก็คือแฟนเก่าของพี่แพทแล้วเหมือนแพทก็จะอึ้งๆนิดนึงเรารู้เรื่องนี้มาก่อนไหมอย่างนี้
ฮะ ครับ แล้วฝนเขาให้สัมภาษณ์หรือยังว่าเป็นใครอะครับ
เรารู้ไหมล่ะเราบอกว่ารู้จักนี่
ก็อันนี้ผมว่าไปถามตัวเขาเองดีกว่านะถ้าเกิดมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาแล้วอะครับตอนนี้นะครับแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาแล้วแล้วก็ ถ้าเป็นแฟนเก่าแพทก็คงแพทเดี๋ยวคงออกมาพูดเองอะฮะว่าเป็นแฟนเก่าแพทหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็ออกมายอมรับว่าใช่
อันนี้ ถ้างั้นก็ถ้าแพทออกมายอมรับแล้วว่าใช่ก็คงใช่มั้งครับไม่รู้เหมือนกันพี่รู้มายังไงผมก็รู้อย่างนั้นแหละฮะอ่าฮะ
แล้วพี่อาร์ตรู้จักใช่ไหม
ส่วนตัวรู้จักกับเขาไหมคะ
โดยส่วนตัวไม่รู้จักครับแต่ว่าเรื่องนี้ขอไม่พูดดีกว่านะครับให้ตอนนี้ให้เป็นเรื่องของระหว่างแพท เขาแล้วก็แฟนใหม่ฝนดีกว่าไม่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสามคนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เหมือนตอนที่เขาจะคบกันพี่อาร์ตมีคุยไหมกับทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงอย่างเงี้ยเพราะเราก็รู้จักนี่
คุยกับฝ่ายชายฝ่ายหญิงหมายถึงใครอะครับ
คุยกับแฟนพี่ฝนแล้วก็พี่ฝนเลย
แฟนพี่ฝนไม่คุยครับไม่คุยครับไม่คุยไม่เคยเจอหน้าไม่เคยรู้จักไม่เคยคุยไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยครับ กับฝนก็ตอนนั้นเลิกกันแล้วครับแล้วก็ที่บอกครับตั้งแต่แรกก็ คือไปพาดหัวข่าวว่าผมแฉผมก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยผมไปแฉตรงไหนใช่ไหมครับว่าไปแฉตรงไหนคือเราได้ยินข่าวมาถามพวกพี่ถามผมว่าผมได้ยินไหมว่าได้เป็นแบบนี้ผมบอกโอเคเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ้าวกลายเป็นผมแฉไปแล้วนี่ก็ผมขอไม่พูดอะไรเลยกันนะครับว่าผู้ชายคนที่ฝนเขาเป็นใครนะครับแล้วก็อันนี้ก็ให้เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาแล้วกันว่าเขาจะออกมาเปิดเผยกับพี่เมื่อไหร่แล้วก็อันนี้ก็ถ้าเป็นแฟนเก่าแพทจริงๆแพทคงออกมาบอกเองอะฮะนะครับ
รู้สึกเบื่อไหมคะพี่อาร์ตเวลามีข่าวอะไรเรามักจะโดนอยู่ตลอด
อะไรนะฮะ
รู้สึกเบื่อไหมคะที่เรา
ไม่เบื่อครับผมว่าคนมีสมองเขาคิดเป็นนะครับว่าผมไม่ได้แฉ ครับ ครับ ไม่คุยครับไม่คุยครับก็ถ้าอ่านข่าวก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่า น้องเขาพูดไปหมดแล้วส่วนที่ผมมาพูดวันนั้นก็คือผมพูดซ้ำไอ้ที่เขียนพาดหัวข่าวว่าแฉก็คงแบบไม่รู้สิครับว่าเขาเขียนได้ยังไง ผมว่า เวลาเรียนนิเทศมาเขาจะสอนนะว่าเขียนหัวข่าวมันเป็นยังไงถึงจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นการติดลบคนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็โกรธอยู่เหมือนกันที่เขามาใช้แสดงว่าเราก็โกรธไหมคะ
อะไรนะฮะ ก็ถ้าสิ่งที่ผมไม่ได้ทำถ้าสิ่งที่ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับแล้วก็ไปเขียนผมค่อนข้างจะโกรธนะแต่ก็เข้าใจครับว่าเป็นวิชาอาชีพแต่ก็ควรจะเคารพสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนบ้างนะครับ
จะมีการเจรจาพูดคุยกับ
ไม่เจรจาครับไม่เจรจาครับเพราะว่าพวกพี่ผมทำงานว่าพวกพี่ทำงานกันเพื่อ เพื่อเงินผมก็ทำงานการแสดงเพื่อเงินแล้วผมก็ต้องเอื้อพวกพี่พี่ก็ต้องเอื้อพวกผมเหมือนกันอย่างเงี้ยเหมือนกันครับ
มันก็จะทำให้เราแบบแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แบบน้อยลงหรือไม่แสดงความคิดเห็น
กลายเป็นว่าไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่าครับก็ผมก็จะตัดปัญหาตรงที่ว่า ไม่พูดเรื่องอะไรเลยดีกว่า ถ้าอยากได้ข่าวก็คือไปถามคนอื่นดีกว่าคือผมจะไม่พูดอะไรเลยถ้าเกิดผมพูดไปแล้วกลายเป็นการว่า เป็นการแฉเป็นการพูดซ้ำในสิ่งที่เขาพูดถือว่าเป็นการแฉผมจะไม่พูด
แต่ก่อนหน้านี้ที่เขามาฟาดหัวว่าเราแฉ น้ำฝนได้ติดต่อมาหาเราก็
ไม่ครับไม่ครับหลังจากเลิกคุยไม่เคยคุยกันเลยแม้แต่คำเดียว
แสดงว่าคือตัดขาดกันเลยไม่คุยไม่ยุ่ง
ครับ ไม่รู้จะคุยทำไมอะครับไม่รู้จะคุยทำไมไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรคุยว่าคบแฟนเก่าดีเหรอคบแฟนเก่าเป็นไงบ้างเหรอมันก็ไม่ใช่อะครับ
เนี่ยอะไรอย่างนี้เหมือนเราแบบเป็นห่วงไม่ฝนไหมพอมีข่าวอย่างนี้
ไม่ห่วงครับไม่มีอยู่ในสมองเลยครับเพราะว่าไม่รู้จะห่วงไปทำไมอะครับในเมื่อเขามีคนห่วงอยู่แล้วแล้วผมก็มี พ่อแม่ที่ผมต้องห่วงนะครับแล้วก็ มีคนที่ผมต้องห่วง คนที่บ้านผมต้องห่วง พี่ชายผมกำลังจะแต่งงานผมไม่มีเวลาไปคิดถึงคนอื่นแล้วครับคือเขาไม่ได้เป็นแฟนผมแล้วเขาเป็นคนอื่นแล้วเขาไม่ได้
ไม่มีเยื่อใยเลยเหรอคะ
นะฮะ ก็ จบมีเยอะใหญ่ไหมเหรอครับก็ยังเป็นคนรู้จักกันได้ครับ
แต่ไม่เหลือความรู้สึกดีๆอะไรแล้ว
ก็ไม่รู้จะไปห่วงเขาทำไมครับห่วงเขามีแฟนใหม่แล้วจะไปห่วงเขาในฐานะอะไรฐานะแฟน ฐานะอะไรครับฐานะเพื่อนร่วมงานโอเคได้ ทำนู่นทำนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ห่วงในฐานะอะไรอีกอ่ะไม่มีแล้วพี่ช่วยบอกหน่อยจะห่วงเขาในฐานะอะไรดีอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดมีโอกาสได้คุยกันก็สามารถคุยกันได้ไหมคะ
ก็คุยกันได้ครับเมื่อวันงานช่องก็เจอกันก็สวัสดีกันก็แค่นั้นเองครับ อ่าฮะ
ร่วมงานอะไรกันได้ปกติเนาะ
อ่า ได้เงินทำได้หมดครับอย่างที่บอกครับได้เงินทำได้หมดทุกอย่างฮะครับก็เร็วๆนี้ก็กำลังจะเปิดชาติเจ้าพระยาภาค2ครับก็คงได้เจอกันนะครับ